ครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้ก็มาต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดนครนายกแล้วก็ มาประชุมกับเพื่อนๆที่เคยอยู่บ้านเนนด้วยกันนะเมื่อสักสามสี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็พบเพื่อนๆนะครับก็ได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรต่างๆมากมายวันนี้พบกันในรายการ เช้าวันใหม่ ใส่ใจพระวาจาสำหรับพระวาจาวันนี้ ที่จะนำมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับก็ มีเขียนไว้ดังนี้นะครับบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราไม่ปรารถนาให้คนต้องตายแต่ให้เขากลับใจและมีชีวิตอยู่ต่อไป เอเสเคียล สามสิบสามข้อสิบเอ็ดนะครับใน เช้าวันใหม่วันนี้คือวันเสาร์สัปดาห์ที่ยี่สิบเก้าเทศกาลธรรมดานะครับพระวาจาวันนี้นะครับขออีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราไม่ปรารถนาให้คนบาปต้องตายแต่ให้เขากลับใจและมีชีวิตอยู่ต่อไป <coughs> ในเอเสเคียลเนี่ยนะในหนังสือพระธรรมเก่าเนี่ยก็ชัดเจนบอกว่าการ ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรง ตรัสดังนี้เพราะพระเป็นเจ้าพระองค์ทรงรักมนุษย์นั่นเองเห็นไหมไม่ปรารถนาให้คนบาปคนที่ทำผิดเนี่ยจะต้องตายแต่ว่าให้เขาจะได้กลับใจแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นการกลับใจเนี่ย เป็นถือว่าเป็นน้ำพระทัยดีเป็นความรักที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับมนุษย์เราแล้วก็เมื่อพระองค์ประทานให้มนุษย์เราแล้วก็เป็นหน้าที่ของเรานะพี่น้องที่เราจะต้องเอ่อแก้ไขปรับปรุงตนเอง การกลับใจคือการ เปลี่ยนชีวิตเดิมๆของตนที่ มีอยู่ชีวิตที่มีข้อบกพร่องชีวิตที่บางที ไม่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นชีวิตที่ไม่เคารพไม่เชื่อฟังพระเป็นเจ้าในสมัยโบราณก็เป็นอย่างนั้น นั้นต้องแก้ไขและหันกลับเปลี่ยนชีวิตของตนมานับถือมารักและมาปฏิบัติปฏิบัติตามเชื่อฟังพระเป็นเจ้านะครับเพราะนั้นในวันนี้พี่น้อง <coughs> แม้เอเสเคียลจะอยู่ในพระธรรมเก่าแต่ว่า เราก็เช่นกันนะเราก็เป็นประชากรที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเลือกเหมือนกันเลือกให้มาเป็นคริสตชนให้มาเป็นบุตรพระเจ้าแล้วก็มาเพื่อจะได้ ดำเนินชีวิต เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ดำเนินชีวิตเพื่อจะได้นำความรักของพระองค์นั้นไปยังเพื่อนพี่น้องนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญเป็นชีวิตของเราที่เป็นคริสตชนในสมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพระวาจาที่เอเสเคียลบอกวันนี้ว่า พระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราไม่ปรารถนาให้คนบาปต้องตาย แต่ ให้เขากลับใจและมีชีวิตอยู่มันมันมีความหมายเป็นขั้นเป็นตอนนะ พระเป็นเจ้าไม่ต้องการให้ใครนั้นจะต้องพินาศไปหรือว่าภาษาเราชาวบ้านก็บอกตกนรกนั่นเองไม่มีปรารถนาอย่างนั้นคือต้องตายแต่ว่า ให้เขากลับใจปรารถนาให้ทุกคนนั้นกลับใจ แล้วก็เมื่อกลับใจแล้วก็จะได้มี ชีวิตนิรันดรมีชีวิตอยู่ต่อไปมีชีวิตนิรันดร เพราะนั้นในแต่ละวันพี่น้องเรามีชีวิตอยู่การเจริญชีวิตของเราเราต้องกลับใจเสมอเสมอการกลับใจของเราก็คือ การทบทวนชีวิตมีจิตสำนึกในความรักของพระเป็นเจ้า พร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติตามน้ำพระทัยปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ในสมัยนี้ก็คือ คำสอน คำสั่งแบบอย่างที่พระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จมาและก็มาให้เรากระทำเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องนะครับเราช่วยกัน ช่วยผู้อื่นด้วยที่จะชักชวนกันที่จะทำให้ ชีวิตของเราแต่ละคนนั้นก้าวหน้าไปและก็เป็นชีวิตที่จะ มีพระพรของพระเป็นเจ้าอยู่เสมอนะครับวันนี้ขอให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวออกไปแล้วก็เจริญชีวิตการกลับใจไม่ใช่ แบบ หน้ามือเป็นหลังมือแบบนักบุญเปาโลที่ล้มลงแล้วกลับใจแบบนั้นแต่ว่าการกลับใจของเราสมัยนี้ก็คือการไตร่ตรองชีวิตการมองดูชีวิตการที่เราจะต้องค่อยๆพิจารณาดูข้อบกพร่องของเราด้วยใจเป็นธรรมนะไม่ไม่ลำเอียงไม่ไม่เข้าข้างตนเองแล้วก็ แก้ไขปรับโดยอาศัยโดยอาศัยพระพรของพระเป็นเจ้าไม่ใช่ ความสามารถของตัวเองเท่านั้นเพราะนั้นเราจึงต้อง มีพระเป็นเจ้ามีการภาวนามีการวอนขอพระพรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้พี่น้องจะทำอะไรจะ ไปไหนก็ตามนั้นขอให้ ระลึกเสมอว่าเราต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ามากที่สุดการกลับใจคืออย่างนี้แหละครับทีละวันทีละเล็กละน้อยนะไม่ต้อง แบบ นักบุญเปาโลนั้นคงยากแล้วแต่ว่า เราต้องค่อยๆไปทีละเล็กละน้อยแล้วชีวิตของเราเมื่อเรากลับใจแล้วเมื่อเราดีพฤติชอบแล้วเมื่อเราพฤติตามความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราเรารักเพื่อนพี่น้องของเราแล้ว ประพฤติอย่างดีแล้วเป็นแบบอย่างแล้วคนอื่นก็เห็น เราก็จะเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นนั้นกลับใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่น้อง พ่อก็ ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรกับทุกคนเลยและขอทุกคนเข้มแข็งมั่นคงและก็มีกำลังใจในการเจริญชีวิตผ่านสิ่งต่างๆเมื่อจะได้ให้ชีวิตของตัวเองนั้น เอ่อ เป็นศิษย์เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นลูกของพระเป็นเจ้าที่แท้จริงเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่แท้จริงนะครับขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรทุกท่านและก็ขอพระองค์ประทับอยู่นะครับนี้โดยอาศัยพระบารมีพระคริสต์เจ้า เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน